ก็คือความหมายคุณคือก็คือ enable ไว้ก็ดีใช่ไหม
เอ่อ ถ้าพลาดเนี่ยจะได้ละ ไม่เม้งคองกด G กับ
แต่ผมผม
H
ผมไม่ค่อยพลาดไงปกติมีคุณพลาดเปล่าวะผมก็
G กับ H
เช็คให้คุณก็ได้
โอเค เป็นเพนกวินแล้วกัน
ผมเปิดไว้แล้ว
เอ้ยเหี้ยเลยผมเป็นนายอำเภอ
เป็นเพนกวินครับ
พวกทหารอีกแล้ว อ่ะ ถ้าจะเริ่มก็มา stand start game stand here ตรงนี้
ทำไมคุณสองคน ping เยอะจังวะร้อย millisec
คุณก็ร้อยเหมือนกันแหละ
คุณนะร้อยสามแปด คุณนะร้อยสามแปด ผมเห็น Mengkhong ร้อยเดียวเอง
พวกคุณเน็ตกากนะเนี่ย
ได้ไงวะ
มัน มันจะเริ่มเอามาถึงมีโจรเลยว่ะ อ่ะ คุณก็ เออ มันกดปุ่มอะไรวะ คุณจิม
กด spacebar เก็บของแล้วก็ไปยืนผมตัดไม้อยู่
โอเค ผมทำหินอยู่
ผมก็ไปตักน้ำอย่างเงี้ย กดชิป กดชิปวิ่งได้
อ่า
เกมนี้มันไม่ใช้เมาส์เลยใช่ไหม
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาเอาของสร้างรางหน่อยสร้างรางหน่อย
รู้แล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ผมต่อให้กัน เนี่ย เม้งคอง
เฮ้ยผมตัดไม้เงี้ยที่มันตรงปะ
มันมีคนไปขโมยแล้วคุณ
โอ้ยแล้ววะ
ไปหยิบหน่อยไปหยิบหน่อยไปหยิบหน่อยให้มันขโมย
ต่อรางคุณต่อราง
ผม ผมมาต่อรางอยู่ แต่ว่าคุณอ่ะนั่นก่อน คุณ คุณไป มันเอาไม้ไปแล้ว มันเอาไม้ไปแล้ว คุณวิ่งไปสะกิดมันก่อน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ ทำไมมาถึงแม่งเจอนี่เลยวะ
แล้วหยิบรางไงอะรางที่เสร็จแล้วอะ
เนี่ยคุณกด spacebar ตรงหน้ารางอ่ะ ยืน ยืนข้างราง
โอเค
นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็มาวางต่อ นั่นแหละ
โอเค
แล้วก็เนี่ย เวลาเอาของมาใส่ มันก็จะเป็นการเอาลงไปสร้าง
ขโมยไม้แล้วขโมยไม้แล้ว
อ่ะ
แล้วมันก็จะมีเติม เติมน้ำเข้ารถสีฟ้า คุณเห็นรถสีฟ้าๆไหม
อ่ารดน้ำ
เออ เออ รถน้ำ ถ้าเกิดมันแดง คุณต้องไปเอาน้ำมาราดใส่
อ่าอ่าอ่า
กดชิปแดชได้นะ
กดชิปแดนได้ ใช่ แล้วมันก็จะมี quest อยู่ขวาบน ว่าต้อง dash เท่าไหร่
อันนี้ไงตรงอย่างเดียวเลยปะเนี่ย
คือ เอ่อ ตรงไปเลยเอ้า
ตรงเดียว
คุณคุณยกได้ยกได้
เห็นสถานีป่ะเห็นสถานีป่ะเห็นสถานีป่ะ
ที่คุณวางไว้ยกได้
อันนี้เดินผ่านมันก็จะเก็บเองใช่ปะเนี่ยไม้เนี่ย
เฮ้ยไปขุดหินคนนึงเด็
เออ
หินหมดว่ะ หินหมดว่ะ
หินเยอะแยะเลยเนี่ย คุณมาเก็บเอาดิ
เก็บไหนวะ ไอ้เหี้ย แม่งเอาหินไปโยนทิ้ง สัตว์โจร
ตีมันดิ
มันมาเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วฆ่ามันได้ไหมอะโจรอะ
เฮ้ยคุณเดินไปเดินไปสะกิดโจร เดินไปสะกิดโจรหน่อย มันมาเอาไปแล้ว
ทำไงกับโจรอะ
คุณ คุณต้อง คุณ เวลามันหยิบของไป คุณต้องไปเดินไล่มัน มันจะวาง มันจะวาง
อ่า
เหี้ย ร้อน ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยเฮ้ยรางเต็มรางเต็มรางเต็ม
ร้อน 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
น้ำน้ำอยู่ไหนน้ำ
น้ำใส่แล้ว ใส่แล้ว
ผมขุดหินให้ผมขุดหินให้นะคุณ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 มาดูหินดูหิน
อะไรวะเนี่ย
เต็มมาเต็มผมเอาไปผมไปใส่
มาละ
ไอ้น็อตอยู่ข้างล่าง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 ใครเอาไม้ได้ไหม
ไอ้เหี้ยเออว่ะ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยแล้วหินหินหินเอาหินมาประกอบรางก่อนต้องต้องข้ามแมวน็อต
น็อตน็อตอยู่ไหนน็อตคืออะไร
เฮ้ยไปยังไงวะ
<laughs> ผมเก็บหินก่อน
น็อตเป็นไอ้นี่
เฮ้ยกด dash กันหน่อยกด dash กันหน่อยมันต้องนะเอ้ยเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งต่อรางไม่คอวางรางก่อนผมต้องการราง
เออเออเออ
วางรางวางรางวางราง
วางแล้ววางแล้ว
ไม่ใช่รางเว้ยหยิบไม้ธรรมดาไป
เออว่ะลืมเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
เออเออโอเคโอเคโอเคผมเข้าไปเอาเองผมเข้าไปเอาเองคุณจิม
อ่าถอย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 
อันนี้เต็มใช่ไหม ระวังของระวังของหล่น อุปกรณ์อุปกรณ์เดี๋ยวตกฉาก
ร้อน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 เอาน้ำใส่หน่อยน้ำใส่หน่อย
ถังอยู่ไหนถัง
ใส่แล้ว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 
เฮ้ย
ไอ้กด dash กันเยอะๆหน่อยมันต้องทำ quest ให้ dash ให้หนึ่งร้อยห้าสิบที
อ๋อแดดแดดเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่กด dash รัวๆเลย กดอยู่กับที่ก็ dash ไปเรื่อยๆได้ อ่ะผมเก็บเก็บเก็บน็อตละเก็บน็อตละ
แดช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 
เฮ้ยหินหมดปะวะหินหมดวะหินหมดวะรางไม่พอเนี่ยหินหมดแล้วเนี่ยรีบขุดหินก่อนดีกว่าไม่รู้จะเป็นทาง
หินอยู่ข้างหลังหินอยู่ข้างหลังหินข้างหลังหินข้างหลังผมหยิบแล้วผมหยิบแล้วอันนึง
แม่งคุณแม่งอาศัยความจอยาวไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ เออหินหมด ไอหินดำนี่ตีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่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 
ไม่ได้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 
นี่นี่รางเต็มรางเต็มรางเต็ม
โอเคเอาไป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 
ผมไปขุดหินมาให้กัน เม้งคองอันอันสุดท้ายอย่าเพิ่งรีบต่อนะหมายถึงว่าอันอันก่อนเข้ารางอ่ะอย่าเพิ่งรีบต่อ
เออเออ
ให้มันให้มันให้
อ่ะปล่อยไว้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 ไว้นี่ปล่อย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 ไว้
เออเออเออปล่อยไว้ใกล้ถึงแล้วค่อยนั่น
ผมวางไว้นี่นะ
ใช่ใช่ระหว่างนี้ระหว่างนี้ไป gather ของมาวางไว้แถว station ก่อน
คุณไปขุดหินไปขุดหินไปขุดหินคุณไปขุดหิน
เอ้ยนั่นคือนั่นคือคุณโจมตีมันได้เหรอวะ อ๋อผมนึกว่าคุณตีเฮ้ย
เฮ้ยตีได้เอาขวานตีโจร
เออ
ตีได้
ได้
อ๋อเหรอเฮีย
ใช่ผมเห็นเขาตีอยู่คุณ
คุณไปเห็นใครมานะ
ประมาณ
เฮ้ยคุณ
เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย
เติมแล้ว
ตีหินตีหินตีหินอยู่
เอ้ยคุณมาเอาไม้มาหน่อยเขามาเอาเก็บไม้มาหน่อยเก็บไม้มาหน่อย
เดี๋ยวมันจะสุดแล้วอะจะสุดแล้ว
คือผมพูดนี้อยู่อะ ยัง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 คุณแดดได้อยู่
หิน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 
ไอ้ช่วยกันแดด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 
แดดก่อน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 
แดด
ผมแล้ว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 
จะถึงแล้วจะโดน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 แล้ววางสุดท้ายได้เลยไป
วางคุณวางวาง
ของของของ
ผมวางกันนะ
วาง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 
แดดแดดครบยังอ่ะแดดครบยัง
แล้วผมแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
โอเคผ่านแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เออซื้อรถเลยก่อน
มันจะอย่างนี้ ออธิบาย Mengkhong ก่อนก็คือคืออย่างเมื่อกี้ครับเล่นก็ว่าจะเข้าใจแล้วนะมันก็คือต้องพยายามต่อรางไปให้ถึง station ถัดไปเว้ย
อ่า
แล้วมันก็จะมี quest ให้คุณทำระหว่างทางว่าบางอันคุณต้องคุณต้อง dash ให้ครบเท่าไหร่บางอันคุณวางรางได้แค่กี่อันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องต่อให้
อืม
efficient สุดแล้วก็มันก็มีโจรอย่างนั้นมาขโมยของไปบางฉากบางอันก็มีวัวเอ่อมีอะไรแล้วก็พอเจอพอจบฉากเว้ยมันจะได้ได้ได้น็อตซ้ายบน
อ่า
ให้ผม
อ่ะเห็นโบว์ไหม
ผมขอไปฉี่ก่อนคุณบ้างก่อน
อืมอืม
จบฉากมันจะได้สองโบลต์อ่ะแต่เอ่อไม่ใช่ดิได้จบฉากได้หนึ่งโบลต์จบ quest ได้หนึ่งโบลต์แล้วก็ในฉากเนี่ยมันจะมีมันจะมีหนึ่งน็อตวางแอบอยู่ในฉากที่ผมเข้าไปเก็บเมื่อกี้
อ่า
อ่าน็อตน็อตก็คือน็อตก็คือเป็น currency ของเกมจะแบบว่า wagon upgrade อ่ะเลขหนึ่งอ่ะก็คืออัพอัปเกรดอัปเกรดไอไอ wagon ชนิดเนี้ยใช้หนึ่งน็อต
อ่าฮะ
อ่าถ้า new wagon ก็คือซื้อซื้อรางรถใหม่ไปต่อให้มันยาวขึ้นจะได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเปลี่ยนหัวรางเนี่ยจำนวน
อืม
maximum wagon ที่เราลากได้ก็จะเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
new engine เนี่ยเออประมาณนี้
อ่า
ทีนี้เอ่อมีอะไรน่าสนใจวะเนี่ย convert iron to wood wood to iron อ๋อจริงๆ auto pick up quality passing ไปเจมส์เอาอะไรไหนวะ
เอาคิดได้ยังตัวเอาอะไร
เอาอะไรดีวะดูมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอะ
ผมว่าไม่ไม่รู้หยิบอะไรก็เอาเอาน้ำเพิ่มก็ดีนะ ไม่ต้องเติมถูกว่ะ
สองอันนะไม่ก็ stack size บวกสองนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ crafting speed บวกหกสิบเปอร์เซ็นต์ไหมหรือยังไงดี
ก็ดีนะครับที่เดี๋ยวเพิ่มนะ
เอา หรือเอา capacity น้ำก่อน
ไอ้ยผมว่ารถนี้ดีว่ะรถนี้ดีกว่ารถนี้ดีกว่า
ผมว่าน้ำ
convert wood เป็น iron แล้วรถดีกว่า
convert อะนะ ผมว่าตอนแรกมันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะแล้วแต่คุณวะ
แต่มันมันไม่โผล่ไงจำได้ไหมตอนหลังๆที่เราเจออ่ะแม่งมีต้นไม้มีหินน้อยเงี้ยโหลำบากเลยนะเว้ย
อ่ะได้ได้ได้ไหนมันคอม
เปลี่ยน ไม้เป็นหิเหล็กเนี่ยนะ
convert efficient เนี่ย กด G ก่อนดิ
อ่าน info ก่อน
transformation speed stack size สามอ่ะได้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 เอามาล่ะก็งั้นก็
ใช้แค่หนึ่งเองเออได้อะผมว่า
อ่าอ่าอ่า เนี่ย Mengkhong สมมติว่าเวลาเราจะซื้อใช่ไหมผมก็เดินมาเหยียบเหยียบมันใช่ไหมแล้วผมก็กด G ไว้มันก็ยกขึ้นมาแล้วผมก็เอาไปต่อในราง
อ่าอ่าอ่า
ผมก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไปไว้ตรงกลางหรือไว้ตรงไหนแล้วแต่ลำดับที่เราอยากจะต่อ
อ่าฮะ
รางนี้คุณจะเอาไว้ตรงไหนคุณจิม
หลังสุดเลยก็ได้มั้ง
หลังสุดหลังสุดอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือเราก็จะได้นี่มาแล้ว
ทำอะไรได้วะ
เหลือสองโบลต์จะอัปเกรด
เปลี่ยนไม้ไปหินเปลี่ยนหินเป็นไม้อยู่ที่ใส่อะไรเข้าไป
เออเออ
อัปเกรด stack size หรืออัปอัปเกรด crafting speed ก่อนไหมอีกอันหนึ่งแล้วพอเก็บไว้หนึ่งโบลต์อ่ะโอเค
ได้ อ่ะไป
ไปแล้วก็มายืนตรงนี้เพื่อเริ่ม
ไป Let's go
อ่ามันจะต่อจากตรงจุดเดิมเดี๋ยวผมกลับไปขนของเก่ามาก่อน
อ่า ขุดต่อกัน
ผมอาศัยจอยาวเออห้ามห้ามตัวหลุดจอนะแม่งคลองตายนะบอกไว้ก่อนตัวหลุดจอเนี่ย
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าจอยาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาล้างก่อนตอนล้างต่อก่อนล้างก่อน
ต่อรางต่อราง
ต่อลงข้างล่างต่อลงข้างล่างแม่งคลองต่อ
จิ้มจิ้มโค้งจิ้มโค้ง
เอ้ยมันอันนี้มัน build at least แปด track ahead ว่ะ
อ๋อต้องรีบบิวละงั้นรีบบิวรีบบิวรีบบิว
ต้องต้องบิวต้องบิวไปข้างหน้าต้องบิวไปข้างหน้าเม้งคลองต่อยาวไปเลยต่อยาวไปเลยต่อยาวให้มันไปละ
ผมเว้ยไม่ให้เม้ง
อ๋อเหรอโอเคนั้นคุณงั้นคุณ
ผมขุดหินอยู่ผมขุดหินอยู่
งั้นคุณต่อไปงั้นคุณต่อไปผมผมตาม
เราจะไปทางไหนเราต้องทำทางไว้ก่อน
นะวางไปเดี๋ยวผมวางให้อ่าโอเค
บอกได้บอกได้
ได้แล้ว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 ได้คอมพิวแล้ว
โอเคโอเค quest ผ่านละ
โอเค
เอ่อคุณเติมน้ำให้หน่อยคุณเติมน้ำให้หน่อยแดงแล้วแดงแล้วเดี๋ยวผมเอาขวานไปตัดต้นไม้
เราจะลากไปไหนลากสุดเลยปะ
เออ
ไม่ลง
รางอ่ะ
เลี้ยวขวาเพราะว่าเพราะว่า station อยู่ทางขวาระดับเดียวกับเม้งคอง
โอเค
ผมมองเห็นอยู่ว่าจอผมยาว
โกงไอ้เหี้ยเป็นคนแม่งชอบโกง
ต่ออย่างเดียวต่อหินอย่างเดียวกู
ไปไหนนะล่างสุดเลยเหรอ
ไม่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 คุณยกรางออกคุณยกรางออกยกรางสุดท้ายออกแล้วหักขวาเลยหักขวายาวได้เลย
โอเคโอเคเคลียร์ทางเคลียร์ทาง
เฮ้ยระวังโดนรถไฟชนนะบอกไว้ก่อนนะแม่งตายแล้วเว้ย
อ่าเพนกวินเคลียร์ทางแล้ว
เม้งเม้งคองเม้งคองเก็บของรวบเป็น stack ไว้หน่อยดิ
ได้ได้ได้
เออวางวางไว้หน่อยมืดว่ะมืดว่ะ
ไอ้เหี้ยมืด
ยากละยากละเออเดี๋ยวผม
มันเก็บได้แค่สองชิ้นใช่ปะของ
สามชิ้นสามชิ้นเราแบ่งได้สามชิ้นใส่ตัวไว้สามชิ้น
อ่าผมผมผมวางผมวางตั้งตั้งนี่ไว้ให้แล้วนะตั้งนั่งร้านไว้ให้แล้วนะมาทางนั้นเลยผมว่าเราตัดแต่ต้นไม้ได้แล้วเพราะว่าเรามีรถ convert เรามีรถ convert เป็นหินอยู่เพราะว่าทางที่มีที่เหลือมันเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามอง
เติมของสร้างรางหน่อยเติมของสร้างรางหน่อยดิ
ได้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 
เอ้ยไอ้นั่นสีชมพูนะเอ้ยผมมองไม่เห็นมองไม่เห็นโบะว่ะอยู่ไหนวะ
โอเครางมาแล้วรางมาแล้ว
ผมมองไม่เห็นน็อตว่ะ
หยิบรางเลยมั้งหยิบรางไปต่อเลย
ยาวเลยนะยาวเลยนะ
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ยาวมาทางผมเลยยาวมาทางผมเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เติมของเติมของก่อน
มองไม่เห็นน็อตว่ะเฮ้ย
เอ้ย
อ่ะอ่ะเนี่ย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 ต่อต่อยาวตรงมาทางขวาตรงๆได้เลยผมผมต่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยาวเลยนะ
ใช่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 
เม้งเก็บไม้มาใส่หน่อยไม้หมด
ได้ได้ได้มาละมาละมาละ
เดี๋ยวผมเก็บ stack ไม้ตรงนี้รวบให้เฮ้ยใครเห็นใครเห็นน็อตบ้างวะอ่ะตรงนี้แน่เลย
เอาหินเอาหินมาใส่
เมื่อกี้น่าจะเอารถเพิ่ม capacity ว่ะผมว่านะ
ไอ้น็อตอยู่นู่นกูเจอแล้ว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 
ต่อราง ไปไปต่อรางต่อราง
ผมเอาน็อตก่อนผมเอาน็อตก่อนมันอยู่แล้วมันจะหลุดฉากแล้วเดี๋ยวผมเอาน็อตก่อน
ยาวนะยาวนะ อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปไม่ได้นะโอเคโอเค
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้วางไว้แล้ว
โอเคโอเคโอเค ล้างโอเค ยาวนะยาว
เออเออเออสว่างแล้วสว่างแล้วสว่างแล้ว
ยาวยาวเจอสถานีแล้วสถานีแล้วเจอสถานีข้างหน้าแล้ว
ได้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 
เออเออเออวางวางยาวไปได้เลยแล้วก็กั้นไว้ให้เหลือแค่รางสุดท้าย
เก็บของก่อน
รวบรวบไปตั้งไว้นั่นเลยเว้ยรวบไม่ต้องตั้งไว้ข้างรถนะถ้าถ้าคุณรวบคุณเอาไปตั้งไว้ข้างสถานีเลย
ไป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 คนของคนของ วางล้างวางล้าง ขึ้นเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดให้เยอะสุดก่อน
อ๋อหมายถึง หมายถึงจะหักครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
หักหักขึ้นไว้เลยก็ได้หักขึ้นไว้เลยก็ได้ไม่ต่าง
โอเค ใส่หิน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  ผมไปต่อเลยนะ โอเคถึงเป้าหมาย
เอาคุณใส่เร็ววะ
อ้าวคุณไม่บอกผม
ไม่ผมบอกแล้วให้เหลือสุดท้ายไว้
<laughs> sorry sorry
เราไม่ควรเราไม่ควรให้รีบไว้เพราะว่าเอ่อก่อนคือคือดึงให้เยอะเยอะสุดแล้วเราให้เราสต็อกของไว้ก่อนอ่ะพอพอเพราะว่าเริ่มไม่งั้นเริ่มเริ่มพอเริ่มมาเลยเราจะไม่มีของสร้างรางมาต่อตอนแรก
โอเคโอเค โอเคโอเค
อ่ะ คุณว่าจะทำอะไรนะคุณว่าจะเอาอะไรนะ
รถขาวคืออะไรวะ
รถขาวคือไอ้ crafting speed ไง crafting crafting cart level สอง
อ๋อทำรางไวขึ้น
เออเมื่อกี้คุณว่าจะเอาอะไรนะ
เอารถใส่ของเยอะขึ้นกันถ้าแตกไซส์บวกสองได้ใส่ไม้กับหินได้เลยห้าอันเนี้ย
เออก็ได้
อันนี้ก็เพิ่ม speed convert งั้น speed convert ไม่ต้องได้มั้งอันนี้อะไรวะไดนาไมต์ป่ะไม่ใช่
เนื้อไม้มาก็เอาเลยนะไม้ไม้อ่ะ
Faster speed
Mining speed
Light up dark ไม่มีอะไรอ่ะงั้นผมอัปเกรด stack size นี่นะ
อ่าฮะ
ใช่ผมว่าดีกว่า
ใช้แค่อันเดียวก่อนไหม
ก็ ใช่ใช่แล้วเก็บสองน็อตไว้เผื่ออัปเกรดหัวรถจักร
เราเหลือสามน็อต
ใช้สี่
โอเค
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้แค่
สู้ๆ
เออ
นี้กัน
ไว้เก็บอัปเกรดหัวจักรดีกว่า
เรามีของสต็อกไว้เปล่าเนี่ยมีอยู่
มีมีอยู่มี
โอเค
เฮ้ยผมไปฆ่าโจรก่อนไปฆ่าโจรก่อน
อยู่มีอยู่
ไปไปไป
เออเออคุณไปฆ่าโจรเลยคุณไปฆ่าโจรเลยเดี๋ยวผมนั่งข้างหลังให้
ฆ่าไปคุณฆ่าไปให้หมดผมตอกหินตอกหิน
ตายหนึ่งตัวแล้ว
น่าจะวางรางยาวได้เลยเพราะว่า
ดีครับฆ่ามันให้หมด
ไม่เห็นอะไรเลยข้างหน้าน่าจะรางไกล ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
อะไรอะไร
ใครใครมาแทนหน่อยผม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 เห็นผมไอ้ไอ้ผมมันมันต้องมันเอ่อขอขอเอ่อขอขวานก่อนขอขวานก่อน ขอขวานก่อน เพราะว่าไอ้นี่มันอยู่ข้างล่าง น็อตอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเค
ไอ้โจรแม่งกำเองแล้วว่ะ
มันไม่ตายมันหลุดฉากเลยเว้ย
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดผมยังเห็นมันอยู่ในฉากอยู่
มันหลุดฉากผมเมื่อกี้ไง
ทำไมมันตีมันไม่ได้วะ
มันต้องตีติดตัวเว้ยต้องให้มันนั่นเว้ย
ต้องไล่ให้จนมุมใช่ไหมไล่ให้จนมุมใช่ไหม
ใช่
ไม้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 
ใช่ใช่
นี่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 แล้วไงอ่ะไม่เห็นตีเลย
ตีแล้วนะไง
ไม่ตี
ทำไมคุณไม่ตีวะงงวะ ไอ้ที่รถจะไฟไหม้วะ
คุณคุณคุณ
เติมน้ำก่อน
ไม้หน่อยไม้ไม้
นี่มีวัวด้วย ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่
เก็บไม้เก็บไม้
ผม เอ้ยเฮ้ยผมผมขอขวานผมขอขวานมันต้องเข้าไป
มาผมตัด
นั่นไงอยู่นั่นไง
เอานั่น
ผมตัดให้ตัดให้คุณจะฆ่าคนเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่ขวาน ไม้อยู่ข้างล่างนะไม้อยู่ข้างล่างนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมจ่อไว้ให้ละ
ฆ่าไล่โจรก่อน
แค่วิ่งให้วิ่งวิ่งให้นั่นก็บอกวิ่งวิ่งวิ่งสะกิดมันก็บอก
โอเคโอเค เติมไม้
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บไม้ขึ้นมาเอง
ไล่มันไล่มันอยู่ ไล่โจรไปไล่โจรมันไป โอ้สถานีอยู่ข้างหน้านี่เอง
อ่าไปไกล
เฮ้ยมันขโมยอะไรมันมา
เอารอบนี้ไม่มี quest เหรอวะ
ไม่มีว่ะ
ๆอะไรนะ เออว่ะ
ไม้ตัดไม้รัวๆตัดไม้รัวๆ แล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงเข้ามาทำเฮี้ยอะไรเนี่ยไปไกล
<laughs> ไล่มันไปไล่มันไป โอ้ไม้อย่างเยอะ เพนกวินนักตัดไม้
ๆไอ้เหี้ยมึงไปไกล
ตอนนี้ตอนนี้เหมือนง่ายแม่งเหี้ยเจอแมปหิมะนี่เหี้ยมากเลย
ๆแม่งมีเดินจนรถระเบิดด้วยเหี้ย ชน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 
รถวิ่งฝ่าหิมะรถร้อนไงระเบิดเลย
ไอ้เหี้ย ขนไปไว้ข้างหน้าก่อนขนไปไว้ข้างหน้าก่อน
อ่าอ่าอ่าต่อรางให้
อย่าเพิ่งเอาสุดท้ายแล้วคุณแม่งวางรังทิ้งไว้ตรงนี้ไหมวะ
เออเออ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามายุ่งกับไม้กูไป
เอาขวานไปฆ่ามันดิ
มันไม่ตีไงเมื่อกี้ผมว่าพยายามตีแล้ว
ใช่ไม่ตีเว้ยลองแล้วเมื่อกี้
ตีนะผมฆ่าตัวหนึ่งแล้วนะ
คุณคุณก็ไปฆ่าดิมาเป็นหน้าที่ของคุณก็ได้ในฐานะ
ใช่อาจจะเป็นหน้าที่ของคุณเป็น
นายอำเภอ
killer
ผมเป็นนายอำเภอเว้ย
เอ้ยไม่ไม่
เฮ้ยไฟไหม้ถังถังน้ำอ่ะ
โอเคดับแล้ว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 
โอเค
สต็อกของไว้
สต็อกของไว้สุดยอดเลยอ่ะของเราพร้อมครับ
ตั้งเอารางรางออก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 สต็อกรางไว้
เดี๋ยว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 พึ่งนั่นพึ่งนั่นพึ่งพึ่งพึ่งสร้างอยู่ เดี๋ยวปักเอง อ่าเหลืออันสุดท้ายเนี่ยยังไม่เอาลงนะ
ของเก็บของฟาร์มของฟาร์มของ อ่ะผมต็อกให้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยไม้หมดแล้ววะ
ไม่หมดไม่หมดอยู่ข้างหน้า คุณเตรียมวางสุดท้ายด้วยคุณเตรียมวาง
เอาเดี๋ยวนะ
คุณเตรียมวางสุดท้ายหน่อย ผมไปขนผมไปขนเหล็กมาให้กัน
มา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 ผมรออยู่ทันทันสุดท้ายรันไอ้
เดี๋ยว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 
สรุปว่ามันเป็นเหล็กหรือเป็นหินวะ
รถรถร้อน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 เติมน้ำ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 
ไหนวะ
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่เอาวิ่งวิ่งไปไม่ไม่ไม่เติมแล้ววิ่งไปชนได้เลยวิ่งไปชนได้เลยไม่ของมันเติมไปแล้ว
เร็ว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 
โอเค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 
เออมันเติมไปแล้วมันเติมไปแล้วโอเค
เอาเสร็จยัง
คุณไปยืนข้างน้ำ
ไปนะไป
เออเออคุณคุณไปยืนข้างน้ำจะเติมเอง
อ๋อโอเคเราตกน้ำได้ปะวะ
โอเค ไม่ตกไม่ตกไม่มีตก
ไม่ได้
โอเค very good
อ่ะมีอะไรมั่ง ไอ้ Ghost Train ว่ะ
เฮียรถผีเอาวะ อันนี้อะไรเนี่ย half the train for short time
ทำให้มันหยุดอ่ะเหมือน
that into fill up charge
เหมือนเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งชนเข้าไปเว้ย dash เข้าไป ผมว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะ
รถมันจะช้าลงเหรอ
เออเออเหมือนจะดึงให้รถช้าลงอ่ะ ไอ้ไดนาไมต์ว่ะ
ไอ้เหี้ยยากแล้ว
แต่ทำไม handle
ไม่งั้นต้องอัพต้องอัพหัวรอบนี้แล้วก็ซื้อได้อันเดียวอ่ะ
เรา เออ เอาอะไรดีวะคุณว่าอะไรดีวะ ผมว่าทำให้รถวิ่งช้าลงก็ดีเหมือนกันนะแต่ไอตอนหลังไอ้ Ghost Train แม่งก็
close chain
ผมว่าผมเอา Ghost Train ป่ะ
หรอผมว่าไดนาไมต์น่าจะดีกว่าไหม
ก็ดีแหละไอ้ไม้ก็ดีเหมือน
เอาไว้ระเบิดภูเขาเหรอ
ใช่ระเบิดภู
ระเบิดหินนี่แหละ
ระเบิดระเบิดภูเขาที่เป็นสีดำได้ด้วยอ่ะแต่มันต้องใช้หลายก้อนหน่อย
อ่า อืม ใช้อะไรครับวะ
หิน
เออใช้หินใช่
เอาไงดีอะแล้วแต่พวกคุณผู้มีประสบการณ์
เอาไงอ่ะยังไงก็ต้องอัพยังไงก็ต้องอัพหัวก่อนเปล่าวะ
เอาผัวก่อนเอาผัวก่อนสี่แล้วชัวร์
อ่าอัพหัวหนึ่งอ่ะอ่าเฮ้ย
อือหือ
แล้วไอ้อัพไอ้
หัวนี่ทำอะไรได้
เพิ่มเพิ่มจำนวน wagon maximum ไงเมื่อกี้จากห้าเป็นหก
เพิ่มวากอนให้มันแบบเยอะขึ้น
อ๋อโอเคใส่ได้อีกสองอัน
ใช่แต่เราเหลือตังค์ซื้ออีกอัน
ไหนไม้ไปด้วย
อี อีเอาไม้เหรอ
เออ
ไอ้ dash into it นี่มันก็ดีนะ เอาเอาไว้ตรงไหนหลังสุด ไว้ตรงกลางระหว่างนั้นแล้วกันเอานั้นไว้หลังสุด
เอาล่างสุดแล้วมั้ง
อะไรนะ
อันไหนไม่ค่อยใช้เอาไว้หลังสุด
อ่ะผมว่าไว้อย่างนี้แล้วกันอ่ะไม่ไม่มันขยับได้อยู่แล้ว แม่งก็เอาน้ำไว้หลังสุดเลย
ไม่ได้นะถ้าน้ำล่างสุดนี่ทีไดไม้มันอยู่น้ำไฟไหม้นี่น้ำไดไม้ระเบิดนะ
เหรอ